ทุกคนเคยขึ้นบันไดใช่ไหมครับ เคยฟังเรื่องทฤษฎีความสำเร็จหรือบันไดความสำเร็จไหมครับ ไม่เคยฟังหรอกครับ <laughs> เพราะผมกำลังจะด้นสดตอนนี้เลยครับ ความสำเร็จก็เหมือนการขึ้นบันไดนะครับ บันไดความสำเร็จจะทำให้เราสูงขึ้นและสำเร็จขึ้นได้เรื่อยๆ แน่นอนครับว่าเราอยากขึ้นสูงขึ้น เราต้องมีอะไรครับหนึ่งขานะครับที่แข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วไงครับ เราต้องผลักดันตัวเองหรือยกขาตัวเองอีกขาหนึ่งขึ้นไปนะครับ สลับกันครับ ยกขึ้นครับ แข็งแรงและยกขึ้น แข็งแรงและยกขึ้น แข็งแรงและยกขึ้นครับ เพราะถ้าคุณไม่ยกขาของคุณขึ้น จะไม่มีใครยกขาคุณขึ้นให้ได้นะครับ การขึ้นที่สูงหรือการทำอะไรให้สำเร็จ จึงเป็นการที่ต้องพึ่งพาตัวเองนะฮะ ต้องมีความแข็งแรงแล้วเลยครับ ตัดสินใจกล้ายกตัวเองขึ้นไปนะฮะ แต่การที่คุณอยากจะตกลงมานะครับ หรือตกบันไดอะฮะ มันง่ายกว่านั้นฮะ คุณอาจจะไม่ต้องมีขาที่แข็งแรงนะครับ หรือคุณไม่ต้องยกอะไรครับ เพียงแค่คุณทิ้งตัวลงมาฮะ คุณก็สามารถตกลงมาชั้นล่างสุดได้เลยฮะ มั่วๆเอานะฮะ ทฤษฎีความสำเร็จของบันไดประมาณนี้ครับ อยากสำเร็จอย่ารอให้ใครมายกขาเราเดินขึ้นนะครับ ยกขาตัวเองนะครับ สลับกันนะครับ แล้วขึ้นไปให้สูงที่สุดครับ สวัสดีครับ